สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรุงซิ่งวิ่งอ้อย มาดู มาเบิ่งลีลาการถอยเอวอ่อนของตัว 36 ครับ สังเกตที่เอวอ่อน มาเบิ่งว่าเทื่อเดียวสิจบบ่ ด้วยความกว้างของนี่แคบมาก เอามา มา มา โอ้ ว่า เดี๋ยวได้นะ มาเบิ่งลีลาการถอยครับ เอวอ่อน ล็อกแล้วครับ ล็อกแล้ว เมื่อกี้บ่ได้ล็อก เป็นรถที่มาแก้ไม้สักครับ มาเลี้ยวอยู่หน้าไฮ่ของกรุงซิ่งวิ่งอ้อย ตอนนี้สังเกตที่ล้อล็อกแล้วครับ ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ไม้สักเอาไปเฮ็ดไม้เศษไม้เฟือนครับ พอ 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 โอ้ใหญ่ ปลดล็อก ปลดไหมครับ เห็นไทย เห็นไทยตกใจว่าไม่อยากให้เข้าประตู แต่ว่ามาถ่ายยูทูบครับ ครับผม ก็ถือว่าฝีมือมาก กรุงซิ่งวิ่งอ้อยช่องน้อยๆ ขอฝากช่องไว้นะครับ ฝากทุกท่าน FC กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ